สวัสดีครับท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีที่รักและเคารพทุกท่านครับ กระผมณรงค์ แผลงศรสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับที่ 24 ตุลาคม 2564 นี้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีโดยผู้แทนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ห้องแกรนด์เซ็นเตอร์โรงแรมจิตตรงวิวที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ
เรามาประชุมกันผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับ ซึ่ง ก็จะต้องปฏิบัติตาม สิ่งที่ได้ไป แจ้งให้กับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานีก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งในคณะกรรมการ ชุดที่ 48
วันนี้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีโดยสมาชิกผู้นำสหกรณ์หรือผู้แทนสมาชิกนะครับ1ต่อ20พร้อมกันนั้นยังมีผู้แทนสมาชิกโดยตำแหน่งนะครับนั่นก็คือผู้บริหารของหน่วยงานทั้งในส่วนของศูนย์วิชาการ ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอในส่วนของโรงพยาบาลเพื่อรับทราบผลประกอบการของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีปี 2564 นะครับโดยคณะกรรมการชุดที่ 47 นำเสนอผลการปฏิบัติงานนะครับพร้อมกันนั้นยังมีการรับรองงบต่างๆกำไรและปันผลเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกซึ่งได้มีการอภิปรายกันอย่างมากมายนะครับในที่สุดมติที่ประชุมก็อนุมัติ เอกฉันท์ตามที่คณะกรรมการเสนอและเป็นไปตามยอดเงินที่สหกรณ์ได้นำเสนอต่อสมาชิกไปแล้วนะครับนั่นคือปันผลตามหุ้นนะครับ 6% แล้วเฉลี่ยคืน 19.75% นั่นเองนะครับ หลังจากนี้แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของแต่ละท่านนะครับในวันที่ 25 ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะครับและอีกวาระหนึ่งที่มีความสำคัญนั่นก็คือการรับรอง การสรรหาทั้งประธานคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ทั้งคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์และผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์นะครับหลังจากนั้นก็มีการลงมติที่ประชุมมีมติรับรองเป็นเอกฉันท์นะครับรับรองประธานคณะกรรมการรับรองคณะกรรมการดำเนินการรับรองผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์นะครับต่อจากนี้ไป ผู้ที่ดำเนินการทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการชุดที่ 48 ก็จะได้เข้ามาทำหน้าที่อย่างเต็มตัวและดำเนินกิจการต่อไปหลังจากนั้นแล้วนะครับที่ประชุมได้พิจารณางบประมาณรายจ่ายนะครับที่คณะกรรมการได้ตั้งไว้เพื่อดำเนินกิจการของสหกรณ์ต่อไปนะครับก็ได้มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางเพื่อเป็นประโยชน์ต่องานสหกรณ์ที่ประชุมมีมติให้เพิ่มเบี้ยประชุมในการที่สมาชิกไปเลือก คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับจากเดิม 1,000 บาทเป็น 1,500 บาทพร้อมกันนั้นนะครับยังมีมติในการที่จะโอนเงินเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับสมาชิกในวันคล้ายวันเกิดของสมาชิกแต่ละท่านนะครับคนละ500 บาทนั่นแสดงว่า ในปลายปีนี้นะครับที่จะมีการปันผลเฉลี่ยคืน หรือจะเป็นปันผลตามหุ้นนะครับยอดที่เราได้อนุมัติไม่ว่าจะเป็นเบี้ยประชุมหรือของขวัญวันเกิดนี่แหละนะครับก็จะกระทบต่อยอดของการปันผลในปลายปีเช่นเดียวกันเพราะเป็นเงินยอดเดียวกันเพียงแต่ว่านำมาบริหารจัดการให้ในส่วนของค่าเบี้ยประชุมค่าวันเกิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นการมอบ ของขวัญเป็นการมอบกำไรมอบกำลังใจให้กับสมาชิกทุกท่านนั่นเองนะครับ เมื่อได้อภิปรายอย่างเต็มที่แล้วก็ได้มีการลงมติครับนะครับทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีครับ สหกรณ์นี้นะครับสหกรณ์สาธารณสุขเนี่ยเป็นสหกรณ์ของสมาชิกทุกคน ซึ่งสมาชิกมีส่วนในการรับรู้ในการเสนอความคิดเห็นที่จะให้สหกรณ์ของเราได้พัฒนาได้เติบโตไปอย่างไร ซึ่งกับผมณรงค์ แผลงศรสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผลหนึ่งในคณะกรรมการที่ได้รับการเลือกสรรหาและผ่านการรับรองก็จะทำหน้าที่ตามที่สมาชิกได้ให้ความไว้วางใจนะครับสัญญาว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่กระผมณรงค์ แผลงศรได้นำเอามาเล่าสู่ฟังกรุณาติดตามไว้นะครับผมจะมีเรื่องราวมีข่าวสารจากสหกรณ์มีเรื่องราวดีๆเกร็ดความรู้ต่างๆมานำเสนอ ต่อสมาชิกทุกท่าน ที่เป็นเจ้าของสหกรณ์เป็นระยะระยะระยะตามสมควรนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ